ซื้ออะไรมาครับวันนี้
เคยกินไหมหมายถึงว่าแม่เคยเอามาทำให้กินอ้าวเหรอแถวบ้านพี่ไม่กินเหรอ
ไม่เคย ไม่กิน ไม่กิน ไม่ปลูก
เดี๋ยวไม่กินเพราะว่าไม่ได้ปลูกหนูกินเป็นก็เพราะว่าแม่พากินเท่านั้นแหละ ขนาดปอกแค่นี้ง่ายเหมือนกันนะลองคิดดูว่าแม่จะปอกให้จะขนาดไหน แล้วคิดดูว่าเขาทำกับข้าวกินตั้งเยอะตั้งแยะ หนูทำแค่นี้หนูยังขี้เกียจเลยแต่ก็อยากไงไม่ว่ามันยากแต่อยากบางทีก็แบบแค่แบบนี้แหละอยากกินอะไรแค่นี้ อยากกินอะไรแบบนี้ อารมณ์เหมือนแบบอยากกินกับข้าวบ้านๆกับข้าวที่แม่ทำให้กิน สุดท้ายแล้วจ้า ต้มให้หนูด้วยนะ
อ้าว ต้มเองสิครับอยากกินก็ต้มสิครับ
เสร็จแล้วยอดฟักทองมาแล้วจ้ายอดฟักทองลวกมาแล้วจ้า แซ่บมากจ้าใบหรือว่าตรงก้านที่ขูดออกไม่หมดเวลากินจะรู้สึกทรายๆนิดนึงถ้าอันไหนที่เอาออกเกลี้ยงแล้วนะคะก็โอเคเลย อร่อยมีลูกฟักทองจิ๋วที่มันยังไม่โตดอกยังติดอยู่แบบนี้นะฟักทองจิ๋วเขาต้องเอาออกบ้างเพื่อให้ลูกอื่นๆโตแล้วก็อวบๆแน่นๆอะไรแบบนี้อันนี้มี ดอกแคหลังบ้านปนมาด้วยนิดนึง ยอดฟักทองคือเราไม่ได้ปลูกเองกำละ5 บาทจ้า แล้วก็ได้ลูกฟักทองจิ๋วมา1 2 3 4 5 เล็กมากเล็กจริงๆ ไปแล้วค่ะขอตัวไปลิ้มลองความอร่อยความแซ่บของฟักทองจิ๋วและยอดฟักทองกับดอกแคหลังบ้านค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องรวมรีวิวในแบบของญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ